โอเคครับทุกคนครับในตอนนี้นะครับผมได้ทำการพาซอสเอ็ดนะครับมาเล่นสิ่งที่ซอสเอ็ดถนัดทำเลยเนี่ย
เล่น Beyblade ไงพี่
อะไรอะไรนะเล่น Beyblade
ใช่พี่เอาพี่ไม่เคยเล่นหรอเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันนะพี่
เล่นตอนกูอยู่ประถมอ่ะคู่แข่งมาคู่กันกับโยโย่อ่ะกูบอกแค่นี้อ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันนะพี่เล่นกันทุกบ้านทุกเมืองผู้ใหญ่ก็เล่นเด็กก็เล่น
จริงปะเนี่ยคือคือ Beyblade ที่ผมเล่นแค่ตอนพูดตรงผมเล่นแค่ตอนประถมนะแบบสมัยกูแบบอกนะเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันแล้วเหรอแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเหรอ
ใช่พี่ผมไปแข่งมาด้วยได้รางวัลด้วยนะพี่
โอ้ยวันนี้พาตัวท็อปนะฮะท็อป Beyblade นะครับมาทำการเล่น Minecraft Beyblade นะครับผมว่าผมพูดก่อนเลยว่าผมมาเล่น Beyblade ตอนเด็กๆประถมเล่น Beyblade ปลอมประถมใครก็เล่นของปลอมมันเป็นเรื่องปกติปะวะ
ก็ก็ปกติพี่
ประถมกูยังซื้อการยูกิแปลไทยอยู่เลย
<laughs> พี่ดูได้ไง
การยูกิแปลไทยสามห้าบาทอะหน้าหน้าโรงเรียนอะกูยังซื้ออยู่เลยประถมนั่นแหละครับประถมผมเคยเล่น Beyblade แค่ตอนประถมนะแล้วก็ไปเล่นบาคุกันนะครับแล้วก็กลับมาที่โยโย่เอาล่ะเพราะฉะนั้นนะครับผม Beyblade นะฮะมันก็คือต้องอธิบายก่อน Beyblade คืออะไร Beyblade คือเหมือนลูกอะลูกข่างเนาะแล้วก็สู้กัน battle กันแต่แค่จะมีการเปลี่ยนโมเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ป่ะเปลี่ยนแบบพวกโมพวก
ใช่ครับ ใช่เปลี่ยนชิ้นส่วนโมเพื่อเอามาแข่งกันแบบนี้ใน
ไหนเอ๊โคตรโหดไอ้ดังโอเคครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมคุณมาอยู่ในโลกของ Beyblade นะฮะ
อันอันนี้คือตัวเบลดครับพี่มันเป็นแบบตัวคมดาบที่เอาไว้ปะทะกันแต่ละอันก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน
เบรดอ่ะ อ่า ก็คือแต่ละอันจุดเด่นของคมดาบไม่เหมือนกันเช่นแบบบางอันเป็นสาย damage อ่ะตีทีเดียวล้มได้บางอันเป็นสายแบบโอ้ยป้องกันอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นพี่
เหมือนที่แบบเขาแข่ง Beyblade แล้วบางอันเขาห้ามเล่นมั้ยที่แบบเพราะบางอันแม่งตีทีเดียวแม่งโกงเกินอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มีพี่มีแต่แบบของแท้หรือเปล่า
<laughs> อะไรนะอ๋อโอเคโอเคเห็นเขามี
<giggles>
meta ไง meta Beyblade อะไรเงี้ยแบบอันนี้
เออ
ไปทีไรเขาให้จับคู่สามใช่ไหมเขาให้เอาไปสามอันใช่ไหมจะเห็นสามอันตลอด
อ๋อใช่พี่กฎการแข่งปัจจุบันก็เอา Beyblade สามตัวชิ้นส่วนไม่ซ้ำกันเป็นหนึ่งทีม
อ่า ครับแล้วมาตรงส่วนของ Beyblade ครับอันนี้คือจะเป็นเขาเรียกว่าตัวซอสเนาะส่วนนี้ครับอันต่อไปฮะมันคืออะไรครับไอเนี่ย
อันนี้จะเป็นถ้าเป็นของภาคใน mod นี้จะเป็นภาค Burst อันนี้จะเรียกว่า disc ครับเป็นแบบจุดถ่วงน้ำหนัก
เอาไปจุดถ่วงน้ำหนัก
ให้กับ Beyblade
แล้วสุดท้ายก็จะเป็นฐานหมุนนะครับ
ใช่ครับในภาคนี้จะเรียกว่า driver
เอา driver ก็คือฐานหมุนที่เอาไว้ทำการหมุนตัวเบเบดโอเคครับมาตอนนี้นะฮะเราจะทำการสุ่มนี้แล้วกันเนาะสุ่มเบบูดนะครับมาสู้กับซอสเอ็ดนะครับสักเจ็ดรอบได้ไหมซอสพี่ขอสักเจ็ดรอบที่เราจะสุ่มเบบูดมาสู้กันแล้วกันนะครับไอ้พวกฐานแล้วพวกเนี้ยเรา
ใช่ โอ้ยได้พี่
fix ฐานไหม fix ฐานไหมจะได้แบบเสมอกัน
เออผมว่า fix ดีกว่ามีโอกาสที่เราใช้ซ้ำกันได้
โอเคอ่ะงั้น fix fix ฐานของเรานี่เราจะให้น้องซอสช่วยเลือกฐานได้ไหมฐานกับตัวถ่วงน้ำหนักอะไรดี
ผมไม่ชัวร์ให้อันนี้ตู่แต่ละอันมันมีจุดเด่นไม่เหมือนกันอะแต่ตัวจุดถ่วงน้ำหนักอันนี้ก็ไม่ชัวร์ด้วยผมว่าเลขตามชอบเลยก็ได้
โอเคได้ก็คงไม่ต่างกันมากเนาะคือเราไม่รู้ว่า
ใช
mod นี้มัน่เพิ่มอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่
โอเคครับงั้นตูดกับฐานก็แล้วแต่แล้วกันเนาะเราจะเน้นไปที่ตัวดาบเนาะตัว Beyblade นะครับกดสุ่มสามรอบนะเครื่องเครื่องละเครื่องละอัน
อันแรกเครื่องเนาะอันแรก
ซอสกลุ่มแรกเลยมัน
อุ้ยผมได้กอดบัลคิลี่
โอเคคือมัน
อันนี้ของพระเอก
ของพระเอกอ่า
อันนี้อ่าได้นี่อันนี้เหมือนจะของพระรองมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
เอาของพระรองสุดท้าย
โหอันนี้ของใครเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยมาตากูแล้วกันนะกดมาแล้วครับอันนี้สไตล์ก็อดวาคิลี่
โอ้ของพระเอกเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันโอเคอันต่อไปครับลีเจน
สปิเกนเอ่อของพระรอง
ขอมาลองโอเคครับวิกตอรี่วาคิลี่นี่ของพระเอกป่ะ
ของพระเอกเหมือนกัน
โอเคครับมาต่อไปครับศูนย์ถ่วงกระถางครับอย่าเอาซ้ำกันนะเอาอะไรก็ได้แต่อย่าซ้ำกันแล้วกันนะครับเรียบร้อยผมว่าฐานไปบูใส่ตัวไปบูแล้วเอาละสามพร้อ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 มคลิกขวามาคลิกขวามานี่
โอเค
ชุดเย้ยไปเลยไปบูดนี่มึงเจอตัวกูไอ้เหี้ยทำไมของมึงหมุนไม่รู้ขาง
ไปเล ย
<laughs> ไม่หมุนก็ได้สัส
ผมเป็นป้องกัน
โอ้ยเป็นแนวป้องกัน
ผมอยู่ตรงกลาง
ไอ้เหี้ย
ใช
แล้วเมื่อไหร่ตัวกูมันจะวิ่งมาหามึงอะ
่
แล้วเมื่อไหร่ตัวกูวิ่งมาหามึงอะเดี๋ยว stadium ต่อไปผมตั้งแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับมามา
โอ้โห
stadium นี้มามึงใส่อันที่สองมาเลยใส่อันที่สองมาเลย
เดี๋ยวนะ
ได้ได้ไอ้กูช่วยไปแล้วกูช่วยไปแล้วไอ้กูชุดกันเลยกูบอกแค่นี้แหละกูชุดกันเลยชุดมาชุดมา
อ๋อ อ่าก็ได้โอ้โห
มาชุด
ไปเลย
นี่เอ้ยสู้แล้วเว้ยไอ้สองที่สู้เว้ย
เออ
เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยของกูไม่ไปของกู เอ้ย อ่านนี่มันตี
ของผมอันนี้มันขายเอ้ย
เอ้ย อุ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอามีกระเด็นออกเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้ผมก็ได้ดอกมาอันนี้รอยผมแพ้ฮะชิ้นสองผมแพ้แล้วเมื่อไหร่ที่นี่จะเสร็จอ่ะกูเห็นมันหมุนไม่หยุดเลย
เดี๋ยว นั่นสินะ
ไอ้ซอสก็ยังเห็นมันมันมันยังหมุนไม่หยุดเลยนะเว้ยนี่ของกูหยุดหมุนไม่ได้ซอส
เอาพี่แพ้ผมเรียบร้อย
โอ้โห เหี้ยกูแพ้เซียนเบบูดโอ้โหทุกคนผมผมโดนเซียนเบบูดตบมารอบนี้
three two one go shoot
ชุด ชุดนี่เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไปโอ้เหี้ยไปไปบูดกูมันหมุนโง่กันอ่ะเอ้ยดีดี
เอ้ ย เป็น stamina สู้กันตรงกลาง
มึงตัวพระเอกไม่ใช่หรอ อืมเฮ้ย
เอาเอาเอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
กระเด็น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  นี่ไอ้ดัง
ไม่ยอมไม่ยอมผมไม่ยอมผมไม่ยอม
เอ้ยทำไมบูดกูเลื่อนเลื่อนรถเยอะกว่าวะโอ้โหโอ้
นี่
เหี้ย
คนเริ่ม
เลื่อนกูเหลือหกแปดแล้ว เอออ้า
ลอยเบิร์ดเลยเบิร์ดฟินิชอ่า
ไอ้เหี้ยไม่หายไปเลย เบอร์ฟินิคือไม่เป็นแจ็คส่วนเหรอ
ใช่พี่ก็คือตัวระเบิดแบบที่พี่ระเบิดอะ
ไอ้เหี้ยไปบูดกูระเบิดเลยเหี้ยอันนี้ผมจะผมกดก่อนนะผมกดก่อนนะอันนี้ Excalibur
โอ้ยตัวนี้เท่
เท่หรอมาต่อไปครับ Storm Spriggan
อันนี้ของพระรอง
ขอมาลองโอเคอ่ะต่อไปครับไวเวิร์น
อ่าของใครไม่รู้อะน่าจะของตัวร้าย
อ่ะช่ำ ช่ำอะไรกันในตัวร้ายครับสีม่วงตัวร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้สอนกดอันแรกอะไรอ่ะ
เอ้ยทอร์นาโดไวเบิร์ด
สีชมพูแจ๊ดเลยโอเคต่อไปครับอะไรอ่ะ
เอ้ยโคเอ่อโคซีสปิแกนอ่าสปิแกนใช่อุ้ยแล้วก็ซีโน่คาร์ดิเลอร์เหมือนพี่เลย
โอเคพระรองเหรอ โอเคครับอันแรก
พร้อมไหมพี่ three two one go shoot
ชุดเออเฮ้ยยึดตัวเดียวกันเลย ไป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 เอาตัวป้องกันดีกว่ามา กูกูไอ้ชาตินี้มันจะไม่เสร็จเลยเฮีย three two one
two one go shoot
ชุด ชุดกันเลยนะนี่มาแล้วครับแต่พี่มาแล้วครับนั่นเอ
มาแล ว ชนเล
ไอ้ต้องแบบนี้วะชนอย่างนี้ดิไม่ได้ขี้นี่ไล่กันไม่เสร็จเลย
ย <chuckles> ไล่กวด
กูไม่เห็นมันตีกันเลยเฮียกูเห็นมันไล่กันอย่างเดียวเลยเฮ้ย
เฮ้ย นี่ชนแล้ว
อันนี้ชนแล้วอันนี้ชนแล้วอันนี้ชนแล้วนี่
ยังไง
พี่ขอไอ้ซอส
ผมไม่ยอมหรอกนะ
ขอไอ้ซอสได้แพ้ครับรอบนี้ฮะอ่าผมผมสร้างสนามสามเลยกันนะสนามสามมานี่มาเอาตัวสุดท้ายมาไอ้ซอส
มาเลย
เอาละพร้อมนะ three
Three two
two one shoot
one go shoot
ปั๊บปั๊บ
<giggles>
มึงดูเฮียสองตัวเฮียนี่ดิ
<giggles>
<laughs> มันไล่กันถึงเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เฮียนี่ก็โอ้โหตัวซอสเอนี่โดนเลือดยับนะเลือดยับนะตอนนี้
เฮ้ย แต่เลือดพี่ก็ลดเยอะอยู่
เฮ้ยตัวกูเฮ้ย
นี่ไงเรียบร้อย
ใครหล่นอะ
ใครหล่น มันดูไม่
ตัวมึงหล่นไอ้ซอส
อ๋อ ของผมหล่นเหรอ โอ้ย
ตัวคุณหล่นนะครับคุณซอสเอเหลือเอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เกือบหล่นเมื่อกี้เกือบหล่นเฮีย
น่าเสียดาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ชนผมหนักจังอะ
เฮียตัวอีตัวเกือบหล่นเว้ยแล้วเฮียเนี่ย
เดี๋ยวก็ชน
ดูไอ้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 มันยาน
เอ้ยพี่หมดแรงก่อนอ้าวพี่ เรียบร้อยพี่แพ้ผม แล้วเรียกผมเหลือแค่หนึ่ง
เฮียมันยาวอ่อนเฮียนั่นเนี่ย
ต้องรอดูว่าพี่จะหมดไปตรงกลางตอนไหน
ไอ้เฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยกูตีมันจะตายด้วยนี่ปล่อยปล่อยมันวนไปแล้วกันนะ
เวลาเล่น Beyblade พี่มันคาดเดาไม่ได้
เฮียอะไรเนี่ยอ่ามันสุ่มมันก่อนแล้วกันครับมันได้ปล่อยวนไปแน่วนไม่เสร็จไอ้ซอสกดก่อนเลยน้องอันที่สองครับอันที่สองครับ
โอเค อันสอง
อันที่สามครับอันที่สามครับ
โอ้ย
เออ
วินนิ่งอ่ะโอ้ยแต่ตรงนี้จะหมดแล้วพี่
อันนี้ผมต้อง เออมันจะหมดละหนึ่ง
ตรงเนี้ย
สองอ่ะผมสุ่มอันที่สามวันนี้แล้วกันนะพอที่สามวันนี้หมดแล้วนะครับปล่อยซอสได้เลยอันแรกมา
ผมได้นี่ วินนิ่ง วอลคอรี่
โอเคตัวพระเอกเนาะอันต่อไป
ใช่ แล้วก็นี่ ปิแกน เดเวียม
อ่า
กับตัวนี้ ตัวอะไรไม่รู้
ได้ยูนิคอนโนสอง
ดาร์กดีอะไรสักอย่าง
แลกหน้าล็อกแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะฟับนิว
เฟนนิวมั้งพี่
เฟนิวอ่ะโอเคครับเฮ้ยเฮียนี่มึงไม่หยุดหมุนสักทีวะเฮ้ยมันมันไม่มีวันหยุดหมุนใช่ไหมกูยังไม่เห็นว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดเลยวะ
เฮ้ยนี่พลังผมเบ่งแล้ว
แล้วแล้วมันช่วยเฮียกูไม่เห็นมันช่วยเลยพี่เอาตัวนี้แล้วกันนะนี่ตัวนี้น่าเป็นตัวโจมตีตัวมันก็ตัวโจมตีเปล่าถ้าเกิดพร้อมแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวไม่ มา
three two one shoot
วันโกชูด
มา
มาเลย
มันจะไล่กันถึงปะเนี่ย มาอันนี้ครับ three two one
two one
shoot
go shoot
นี่ หมุนกันเลยน้องเฮ้ยโอ้ตัวหนึ่งเข้ากลางว่ะอ่าสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
มาผม เฮ้ยตรงนี้จะถึงแล้ว
อันนี้กูไม่เห็นมันถึงเลยเนี่ยและอันนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับตรงนี้หมุนมันก็ยังหมุนเรื่อยๆฮะไม่ไม่หยุดสักทีฮะ
three two เฮ้ยจะจบแล้วพี่ผมชนะพี่
เฮ้ยอ๋อเฮ้ยโอเคครับ เอาเอาตัวตรงกลางมาสู้ตัวตรงกลางไหมน้องเอาตัวตรงกลางมาสู้ตัวตรงกลางดีกว่าไหม
น่าสนใจ
อ่ากูมึงหยิบตัวนั้นมากูหยิบตัวนี้มาเอานะ
three two
two one
one
shoot นี่ตัวตรงกลางสู้กับตัวตรงกลางครับเอ้ยไอ้ที่ของกูแม่งเฮ้ยของซอสเอ็ดดับไปแล้ว
อ้าวเอาอยู่
เอาเรื่อง
ไม่นะ
มา
ผมเอาตัวที่ลงเมื่อกี้แหละมาแก้มือ
three two one shoot
โอ้ชูด
เฮ้ยตัวฝั่งนู้นแม่งยิงไอ้เฮ้ยทำไมใครตัวใครระเบิดอ่ะ
อ้าว
ไอ้ตัวไอ้ซอสระเบิดไปแล้ว
เอาตัวผมดิ เอาออกไปแล้วเหรอตอนไหนเนี่ย
เออว่ะเฮ้ยตัวมึงหลุดไปแล้วเหรอโอ้ยซอส
ยังไม่ทันเล่นเลย
น้องโอ้น้องนี่ครับในที่สุดผมก็เข้าใจถึงความเป็นเซียนเบบูแล้วว่ะกูเข้าใจแล้วว่ะเบบูมันเล่นยังไงรอบสุดท้ายครับอย่างละสองพอนะอย่างละสองพอนะผมสุ่มนี่กันหนึ่งแล้วก็นี้อันหนึ่งสองโอเคสองสุ่มเลยหนึ่ง
ใช่พี่ หนึ่ง สองอุ้ยตัวนี้
เออ อ่ะผมได้ยูนิคอนโนสองกับวาคิลี่ตัวพระเอกอะอะไร
โดนผมเนี่ย ได้ลอร์ล็อกกินุสกับไคเซอร์เคอร์เบรัสตี
โอเค มาครับใส่แผ่นดิสเลยฮะใส่แผ่นดิสเลยครับเอาบิดใส่ไปด้วยรอบสุดท้ายครับของการแข่งเบบูนะของเรานะครับบิดยูนิคอน
กันนะ
limited special edition กูพร้อมแล้วไอ้น้องสาม
มาเลยทรี
สอง หนึ่งชุด
โกชูด
ยิงมา เอ
ชูด
อ
ไปเลย
ตรงกลางแล้วมึงเล่นแต่ตรงกลางไว้ซอส
เขาเรียกว่ามั่นคง
อ๋อเป็นเป็นสายสายสายกลางสายกลางโอเคครับมาชุด เฮ้ยมึงเล่นแต่ตรงกลางอ่ะน้อง
มาเลย
มึงเล่นแต่ตรงกลางอ่ะน้องหรือว่าหรือว่าเพราะไอ้ตัวจุดไอ้ตัวหมุนมึงมันเป็นตัวหมุนตรงกลางปะ
<chuckles> ใช่ตัวหมุนผมไปตรงกลาง
เอาตัวหมุนมาดิเอาตัวหมุนมาดิตัวหมุนตรงกลางมันคือตัวหมุนอะไรอ่ะ
กลางนะเดี๋ยวผมเป็นตัวตีให้ตัวหนึ่ง
อ่าโอเคได้คุณยิงแล้วไอ้น้องไปชุด
ไปเลย
เอออ้าว
นี่ อ้าวดับเลยไวจังอะ timing
<laughs> อ้าว
<chuckles> ไวจัง
<laughs> มาน้องพร้อมนะ
โอ้ชูด
เนี่ยคือแบบมันมัน
นี่ผมไล่มาแล้ว
มันมันหมุนแบบไล่กันอ่ะนี่ครับสนามสุดท้ายของเรานะฮะยิงใหม่ไหมยิงชุดใหม่ชุดใหม่พร้อมกันไหมชุดใหม่พร้อมกันเถอะนะมันจะเผื่อเผื่อมันจะชนกันเผื่อมันจะชนกัน three two one
three two one go shoot
shoot เนี่ยคือมันมันหมุนพร้อมกับกูเนี่ยวันนี้มันจะตีกันไหมเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ใกล้นะพี่ใกล้อยู่นะ
โอเคครับก็คลิปในวันนี้นะครับผมก็จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะลาก่อนเบบูดไอ้เหี้ย
<chuckles>
คุณรู้สึกยังไงบ้างกับ mod เบบูดอ่า
เออ
mod mod เบบูดนี้ถือว่าดีไหมหรือว่าแบบเฉยๆ
โอเคพี่แต่ได้ของจริงดีกว่า
โอเคเล่นคือเล่นของจริงดีกว่าใช่ไหม
ใช่ได้ของจริงดีกว่า
แล้วแล้วแล้วของจริงนี่ปกติตัวหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
เริ่มต้นประมาณสามสี่ร้อยพี่
ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณซอสเดชมากนะครับที่มาเล่นเบบูดกับเราในวันนี้นะฮะก็สำหรับคนไหนอยากได้ mod ลิงก์ใต้ description นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้า bye